เสรีภาพผู้หญิง เรื่องกฎหมายผัวเมียเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง เราใช้มา เก้าสิบหก ปี เริ่มต้นปี สองสี่เจ็ดสาม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณี เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวมีเมียแค่คนเดียว แล้วไม่มีลูกจำได้ไหมฮะ เพราะเขาได้ได้แนวคิดนี้มาจากอังกฤษและฝรั่งเศส หลังจากที่เราถูกล่าอาณานิคม แล้วเราเสียดินแดนไป เจ็ดแสน ตารางกิโลเมตร เราถูกปฏิรูปกฎหมายตาสามดวง ให้กฎหมายมันพัฒนามากขึ้น ก็คือเราตามหลังจักรวรรดินิยมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ปฏิรูปกฎหมายมา แต่ถามว่าเมื่อปฏิรูปกฎหมายแล้วพฤติกรรมมนุษย์มันเป็นไปตามนั้นไหม ต้องตอบว่าไม่เป็นไปตามนั้น สมัยก่อนสุโขทัย อยุธยา กรุงธนบุรี กรุงรัตนโกสินทร์ถึงสมัยรัชกาลที่เจ็ด ผู้ชายมีเมียกี่คนครับ ผู้ชายมีเมียกี่คน เป็นฝูง เป็นฝูง พญา คุณพระ คุณหลวง มีมีเมียกันกี่คนครับ เยอะมาก และพฤติกรรมเหล่านี้หายไปจากสังคมไทยหรือยังครับ สส สว รัฐมนตรี นายก มีเมียมีกิ๊กกันกี่คนครับ กรรมการองค์กรอิสระ ผู้นำหน่วยงานองค์กรอิสระ ตำรวจแต่ละคนมีเมียกันกี่คนครับ แต่มันจดทะเบียนได้แค่หนึ่งคน ยกเว้นศาสนาอิสลาม ที่เขาให้มีภรรยาได้สี่คน แต่ต้องดูแลแบบเท่าเทียมกัน และต้องได้รับการยอมรับจากหนึ่ง สอง สามนะครับ ที่ภูฏานผู้หญิงมีผัวได้กี่คนครับ ห้าคน แต่คอมเมนต์ต้องเป็นพี่น้องกัน ทิเบตมีผัวได้กี่คนครับ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพฤติกรรมมนุษย์กับสภาพสังคมมันไม่ balance กัน ผมถามว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ลักษณะผัวเมียเนี่ยกับมนุษย์ใครเกิดก่อนกัน มนุษย์เกิดก่อน ไม่มีกติกากติกามามาทีหลังเวลาเนี่ย ผมถามต่อตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ว่าด้วยสิทธิเสรีภาพในการศึกษาเนี่ยเขาบังคับไหมว่าให้เราเรียนแค่ที่เดียวขึ้นอยู่กับความสามารถใช่ไหมอาจจะเรียนมรัฐบาล เรียนมเอกชน แล้วเรียนออนไลน์ต่างประเทศ สามที่พร้อมกันถ้าศักยภาพถึง คนเราทำงาน เจ็ด วันทำงานบริษัทหนึ่งสองวัน บริษัทหนึ่งสามวัน เสาร์อาทิตย์ ขับแก๊ปต่อ ถ้าศักยภาพถึงทำงานพร้อมกันได้ห้าอันพร้อมกัน แล้วถ้าสมมติถ้าคนมีศักยภาพ กูจะมีผัวห้าคน กูจะมีเมียห้าคน มันผิดตรงไหน ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยคือการปฏิรูป แล้วกฎหมายข้อนี้เมื่อผมผมเสนอมาเนี่ยบอกว่าจริยธรรม ผมถามว่าจริยธรรมกับความเป็นมนุษย์เนี่ยอันไหนเกิดก่อนเกิดหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายใดก็ตามที่ไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมมนุษย์ เราต้องแก้ไข การแก้ไขคือใช้อำนาจสสในสภา ยี่สิบ คน แล้วก็ไปถกกันในวาระสองวาระสามแค่นั้นเองนะครับ เมื่อก่อนนี้กฎหมาย แอล จี บี ที ผู้ชายผู้ชายแต่งงานกันได้ไหม ไม่ได้พ่อแม่ไม่ยอมรับ เดี๋ยวนี้ปรากฏว่าที่ประเทศจีนสนับสนุนนโยบายนี้กำลังจะเสนอที่พรรคคอมมิวนิสต์ที่ประเทศจีน กฎหมายที่อินเดียก็จะเสนอเหมือนกัน เพราะเป็นการปฏิปฏิวัติสังคม วัฒนธรรมทั้งโลกนะฮะ นั่นหมายความว่ากฎหมายข้อนี้ยังไงก็ต้องเสนอ เพราะเสนอต่อกกต.ไปแล้ว ส่วนจะผ่านไม่ผ่านมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ยิ่งกว่าวิกฤตการชายแดนเขมรนี่นะคืออะไรรู้ป่ะครับ วิกฤตการมีลูก ประชาชนคนไทยตอนนี้เกิด สี่แสนหกหมื่น คนนะครับ แล้วถ้าเหลือ สี่แสนน่ะแล้วคูณ สี่สิบ ปีมีเท่าไหร่ครับ สี่แสนคูณสี่สิบ ปี สิบหก ล้านคน สิบหก ล้านคนจ่ายภาษีดูแล หกสิบห้า ล้านคนไหวไหมครับ คุณครูตกงานนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยอ่ะทำไง มหาวิทยาลัยก็ไม่มีไม่มีคนเรียน มหาวิทยาลัยก็ปิดหมดนะครับ แล้วใครจะมาเสียภาษีดูแลคนทั้งประเทศ ผมจึงบอกว่านโยบายการมีลูกเนี่ยพรรคทางเลือกใหม่ก็เสนอกกต.ไปแล้วว่าต้องมีลูกปีละหนึ่งล้านคน หนึ่งล้านคนนะฮะขั้นต่ำนะครับ แต่ประชาชนคนไทยบอกว่าจะเอาตังค์ไหนเลี้ยงลูก ผมก็บอกว่าเดี๋ยวรัฐบาลหาให้เดือนละห้าพัน เดือนละห้าพันจนเรียนจบนะครับ เพราะว่าสมมติถ้าล้านคนเดือนละห้าพันก็ปีละหกหมื่นล้านนะครับ ปีละหกหมื่นล้าน แล้วตอนที่ในช่วงเก้าเดือนให้เท่าไหร่ ให้แสนหนึ่ง แต่ประชาธิปัตย์ให้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน สองทุ่มรอบหนึ่งตีห้ารอบหนึ่งให้มาปั๊มลูก มันผิดตรงไหน ไม่ผิด ถูกไหมฮะ แต่ก่อนปั๊มลูกผมทำยังไงครับ ผมสั่งให้ประชาชนทั้งประเทศวิดพื้น ทำไมต้องวิดพื้น เพราะว่าประชาชนป่วยกันเยอะ พอป่วยกันเยอะ หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ย มันใช้เงินปีหนึ่งสามแสนห้าหมื่นล้าน แล้วประชาชนจะต้องออกค่ารักษาพยาบาลอีก หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้าน ถ้าทุกคนออกกำลังกายหมด ออกกำลังกายหมด เราจะเข้าโรงพยาบาลบ่อยไหมครับ ไม่บ่อย เราจะลางานบ่อยไหมครับ ไม่บ่อย สมรรถนะในการทำงานเราจะสูงขึ้น แต่เราไม่ได้บอกให้วิดพื้นอย่างเดียว ให้เล่นพีลาติสไปด้วยนะครับ ให้ค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ในมาตรฐาน ค่าไขมันอยู่ในมาตรฐาน ทำให้เราไม่เป็นโรคหัวใจนะครับ แล้วการที่ผมส่งเสริมให้คนไม่มีมีบุตรคืออะไรรู้ป่ะฮะ ป้องกันผู้หญิงเป็นมะเร็งปากมดลูก เพราะว่าถ้าผู้หญิงไม่มีลูก มีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งสูงมากนะครับ แล้วผู้ชายถ้าไม่มีเมียอยู่ว้าเวก็จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสมดุลของความเป็นมนุษย์นะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ผมให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ แล้วผมบอกว่าให้คนไทยนอนแปดชั่วโมง เพราะว่าถ้านอนน้อยอาสุจิมันวิ่งช้า พอมันวิ่งช้ามันไปไม่ถึงฝั่ง มันไปไม่ถึงฝั่งมันก็ ประเทศไทยก็ขาดความมั่นคงถูกไหมครับเพราะเราไม่มีเด็กนะครับ ผมยังมีนโยบายบอกว่าให้ชายไทยยาวขึ้นผิดไหม ไม่ผิดเพราะโดยส่วนใหญ่มันสั้น ถูกไหมครับความไออาจารย์ท่านหนึ่งมาบอกว่า สั้นหรือยาวไม่เกี่ยวกับว่าจะมีลูกได้หรือมีลูกไม่ได้ผมจะบอกว่ามันเกี่ยวหมดเพราะเดี๋ยวจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพูดเวอร์อ่ะ แต่กกตก็จะบอกว่าพูดเวอร์ไม่ได้เพราะหลายพรรคก็บอกว่า คนจนจะหายไปใช่ป่ะเวอร์ไหม ระหว่างคนจนหายไปทั้งประเทศกับไดโนเสาร์อันไหนง่ายกันระหว่างระหว่างนโยบายบอกว่าทำให้คนไทยหายจนกับผมส่งคนไทยไปอวกาศอะอวกาศเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีคนจองตั๋วไปแล้วแปดร้อยที่นั่ง ผมก็แค่เพิ่มคนไทยอีกร้อยที่นั่งเอง แสดงว่าผมทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากกว่าพรรคการเมืองอื่นใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่าสบประมาทวิศวกรอย่างผมเอออย่าสบประมาทนะครับบางทีเนี่ยผมอาจจะเป็นไอน์สไตน์เกิดมาเกิดใหม่ก็ได้นะก็เจ็บปวดอ่ะแต่ผมก็ถามไปถามว่าไปถามเด็กเด็กม.ปลายตอนแรกก็นึกว่าผมไปกล่อมเด็กม.ปลายม.ต้น ปรากฏว่า พี่เต้ต่างประเทศเขาก็มีกันพี่เต้ไม่ได้เป็นคนแปลก พอไปเด็กมหาลัยเรียนจบแพทย์วิศวะรามาอย่างเงี้ยเก่งๆอ่ะทั้งนั้นตกลงพี่เพี้ยนป่ะผู้ใหญ่ก็บอกว่าพี่ปัญญาอ่อนพี่บ้า เฮ้ยพี่ไม่ได้เพี้ยน นี่คือพี่คือการวางรากฐานประเทศใหม่เลย พี่ก็บอกว่าพี่ไม่ได้เพี้ยน พี่เดินตามเขาต้อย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 เลย พี่ไม่ได้คิดล้ำกว่าเขา คิดตามต่างประเทศ เพียงแต่ว่านักการเมืองในชุดไฟล่ำเก่าเนี่ยมันจะคิดอีกแบบหนึ่งชุดพันไดโนเสาร์อ่ะ เขาจะคิดอีกแบบหนึ่งแต่พี่มันเป็นสปีชีส์พิเศษอ่ะ ถูกป่ะ ก็บอกแล้วไงว่าพรรคพี่เนี่ย ใหม่จริงๆไม่ใช่ใหม่ธรรมดา ผมไม่มีความขัดแย้งกับพรรคไหน จะบอกว่ารักชาติผมไม่ได้เสียผมไม่ได้ผมไม่ได้เกี่ยวข้องไม่รักชาติ ให้เลือกพรรครักชาติให้เลือกพรรคไม่รักชาติผมบอกว่าถ้าปวดหัวมากเนี่ยมาเลือกพรรคทางเลือกใหม่หมายเลขสิบฝ่าย speed ชาติรับรองว่าผม speed แบบไม่ติดฝุ่นเลย อ่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้นโยบายบอกว่าภายในห้าปีผมจะเอารถไอ้ผมจะไม่ให้กองกรุงเทพมหานครเนี่ยมีรถติด ผมทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าปลายปีนี้ผมจะนำเข้ารถบินได้ทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ที่รัสเซียกับประเทศจีนทำเสร็จแล้ว นะครับอนาคตเนี่ยตอนนี้รถยนต์กับมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยมันมีเกินกว่าจำนวนถนน เพราะฉะนั้นมลภาวะจะไม่มีเพราะว่ามันใช้โซลาร์เซลล์ แล้วรถก็บินได้เป็นชั้นๆชั้นละสี่เมตรสี่เมตรสี่เมตรนั่นหมายความว่าหลับตาไปนะครับภายในอีกสักห้าปีเนี่ยรถยนต์วิ่งพื้นแทบไม่มีแล้ว นะครับการท่องเที่ยวอวกาศเป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปข้างในผมจึงจำเป็นที่ต้องอธิบายบางสิ่งบางอย่างที่มันเกินกว่าความเป็นจริงเพราะว่านักเรียนนักศึกษาเนี่ยถ้าไม่ตอบเขาเนี่ยมันไม่ได้เพราะเราเป็นอาจารย์ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นอะไรมันเป็นนวัตกรรมทางความคิดของนักนิสิตนักศึกษาที่เขา มีความก้าวหน้านะครับแล้วอย่างเช่น บางทีเนี่ยอย่างอย่างรองท่านแสวงเนี่ยแกก็จะบอกว่าเป็นไปไม่ได้อย่างงู้นเป็นไปไม่ได้อย่างนี้เป็นไปไม่ได้คือต้องฟังผมก่อนว่าในแต่ละนโยบายมันเป็นไปได้หมดนะครับถ้าบอกว่าผมเป็นไปไม่ได้เนี่ยยังบอกแบบนี้ไม่ได้ครับเพราะผมยังไม่ได้บริหารประเทศนะครับ แล้วพรรคการเมืองที่ได้บริหารประเทศทำได้ไหมครับ อย่างเช่นจะทำให้คนไทยหายจน จะทำให้คนไทยหายจนหายได้ไหมครับ มีพรรคการเมืองไหนทำได้บ้าง นะครับทำไม่ได้แล้วทำไมกกตไม่ไปดำเนินคดีอะพรรคการเอ่อแล้วก็อะไรนะรถไฟฟรีไอ้รถไฟยี่สิบบาททำได้ไหมทำไม่ได้นะครับแจกเงิน หนึ่งหมื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้ไหมทำไม่ได้ แต่ละพรรคการเมืองที่เสนอนโยบายต่อกกตไปตั้งแต่ปีหกหกเนี่ยปีหกสองเนี่ยเอาไปว่าส่งไปประมาณสามสิบนโยบายเป็นร้อยนโยบาย บางคนทำได้แค่นโยบายเดียวหรือเปล่าว่าเขาทำไม่ได้แต่ความจริงเขาไม่ได้ผิดหรอกเพียงแต่ว่าอำนาจทางการเมืองเนี่ยเราไม่ทราบว่าอำนาจทางการเมืองที่เราจะได้จากประชาชนมีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็สภาวะเศรษฐกิจในห้วงเวลาที่เราได้บริหารประเทศมันมี factor อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นะแล้วนโยบายอย่างเช่นนโยบายอวกาศบอกว่าจะไปตั้งเซ็นทรัลเวสเกตบนดาวอังคารอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้เพอร์เจอร์นะครับ เพราะว่ารายละเอียดในการผมบอกว่าผมกำลังเขาเรียกว่าอะไรผมจะวิจัยพัฒนาในการส่งเสริมศึกษาในการทำธุรกิจอวกาศไปดวงจันทร์ ไปดวงอาทิตย์พุธศุกร์โลกเสาร์ยูเรนัสเนปจูนพลูโตและนอกระบบสุริยะจักรวาลคือที่ผมเขียนไปเนี่ยมันเขียนได้แค่นี้งบประมาณเนี่ยมันมีการศึกษาวิจัยถูกไหมครับ เอาง่ายๆเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ต่อยอดอะไรจากใครเลย ผมต่อยอดจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ปีหกสี่จำได้ไหมครับสร้างเครื่องบินยานอวกาศสร้างยานอวกาศไปดวงจันทร์จำได้ไหมครับพอโควิดมาปุ๊บเราใช้เงินไปสามล้านล้านบาทในการดูแลประชาชนทำให้เรื่อง การขับเคลื่อนทางอวกาศมันช้าลงไป ผมแค่มาต่อยอดจากแผนพัฒนาประเทศจากเดิมเดิมทีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องการสร้างธุรกิจอวกาศ ธุรกิจอวกาศคือการขนส่งและไปเที่ยว สองคือการผลิตขายให้กับต่างประเทศ ผลิตดาวเทียมขายให้ต่างประเทศนะทำดาวเทียมนะถ้าดาวเทียมของเราไปแขวนข้างบนบริษัทเอกชนสามารถใช้ดาวเทียมเราได้เราก็มีรายได้ เราสร้างยานอวกาศไปสัมผัสชั้นบรรยากาศเราก็จะมีค่าขนส่งคนละสิบล้านในการเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแค่ต่อยอดจากดวงจันทร์ไป ดาวอังคาร ดาวพุธดาวศุกร์ดาวโลก แล้วก็ไปยูเรนัสเนปจูนดาวพฤหัสดาวเสาร์ แล้วก็ดวงอาทิตย์ แค่นั้นเองคือเพียงแต่ว่าผมไปไกลกว่าพลเอกประยุทธ์ไปที่ระยะ สาม สามแสนสี่หมื่น กิโลเมตร ห่างจากโลกแต่ผมไประยะ ระยะถ้าดาวอังคารประมาณสี่สิบล้านกิโลเมตร เพียงแต่ว่าในการอธิบายนโยบายเนี่ยมันจะต้องเขียนรายละเอียดไอเทมว่าเราจะพัฒนาห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันมีแผนของมันอยู่ ที่ผมมาวันนี้ ผมกำลังจะบอกว่า ผมจะมาลบล้างที่รองท่านแสวงแกบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพอร์เจอร์เนี่ยเรื่องดาวอังคารเนี่ยเซ็นทรัลเวสเกต ผมถามว่าถ้าเป็นไปไม่ได้เนี่ย ตอนนี้มีในโลกโลกใบนี้มีใครไปดาวอังคารได้บ้าง หนึ่งสหรัฐอเมริกา สองจีนสามรัสเซีย สี่สหภาพ อี ยู อี ยู หมายความว่าหลายประเทศนะฮะ แล้วก็ ยู เอ อี แล้วก็มีอีกประเทศหนึ่งที่ไปได้สรุปแล้วเนี่ย เป็นสิบนะครับที่ไปดาวอังคารแล้วไปกันได้หลายปีแล้วสหรัฐอเมริกาเขาไปตั้งแต่ดวงจันทร์ไปเมื่อประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วตอนนี้เขาไปได้ ไปส่งยานปาร์เกอร์ไปที่ดวงอาทิตย์ระยะไกล ในขณะที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย องศาเซลเซียสที่พอไปได้เพราะว่าการสร้างยานอวกาศที่ เขาเรียกว่าอะไรอะทนความร้อนเนี่ยมันตอนนี้มันทนความร้อนได้แค่นี้ แล้วก็ส่งยานปาร์เกอร์ไปยานปาร์เกอร์ไปเนี่ยด้วยความเร็ว หกแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ความเร็วสูงสุด แล้วตอนนี้ประเทศมหาอำนาจไปหมดแล้วนะครับดวงจันทร์พุธศุกร์อังคาร เสาร์พฤหัส แล้วก็มีดวงจันทร์บริวารของดาวพฤหัสดวงจันทร์บริวารของดาวเสาร์ซึ่งมีขนาดเท่ากับโลกแล้วอยู่อาศัยได้ อยู่อาศัยได้นะครับดวงจันทร์ไททันกับดวงจันทร์ยูโรปานะครับที่เป็นดาวบริวารของเสาร์ไอ้ของเสาร์และพฤหัส แล้วดาวยูเรนัสดาวเนปจูนเนี่ย ต่างประเทศไปได้หมดแล้วนะครับ แล้วตอนนี้สหรัฐอเมริกากับประเทศมหาอำนาจเนี่ยไปทะลุสุริยะจักรวาล ของของของโลกมนุษย์ไปแล้ว แล้วเขาศึกษาแล้วตอนนี้มันไกลขนาดไหนครับมันไกลถึงขนาดที่ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ของสหรัฐอเมริกากับนานาชาติเนี่ย เขาจะสร้างยานอวกาศที่บรรจุคน สองพันสี่ร้อย คน เพื่อย้ายคนไปอยู่อีกที่หนึ่ง ในที่ที่มีอุณหภูมิที่ดีกว่าผมบอกว่าอะไรเป็นไปไม่ได้จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นไปได้อยู่ที่ความคิดเขาเรียกว่าการชี้แจงนโยบายตามข้อสองที่กังวลว่าเวลาอธิบายไปเนี่ยกกต.อาจจะไม่เข้าใจเมื่อกี้ก็ได้อธิบายกับพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วก็จะเอาคลิปนั้นเนี่ย ทำหนังสือแนบวันนี้ ทำหนังสือแนบวันนี้ทั้งหมดแล้วก็เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องเซ็นทรัลเวสเกตดาวอังคาร เพราะว่าท่านเลขาแหวงอาจจะติดใจว่ามันจะเป็นไปได้ไหม นะครับผมจะบอกว่าเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยทุกคนก็มองว่ามันใหญ่ แต่ความจริงเราสามารถทำลักษณะให้มันเป็น สี่ เมตรคูณ สี่ เมตรได้เขาเรียกว่ามินิเซ็นทรัลเวสเกตแต่หมายความว่าไปบรรจุอยู่อยู่ที่สถานีอวกาศ แต่ถ้าในอนาคตเราไปอยู่กันเยอะๆเนี่ยอีกประมาณ ยี่สิบ ปีเนี่ยก็อาจจะใหญ่เท่ากับอันนั้นแหละนะครับ เหมือนกับที่ดวงจันทร์เนี่ยก็จะไปได้ก่อน เพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยคนที่เขาไปตั้งนิคมเนี่ยก็คือสหรัฐอเมริกา เราสามารถสามารถขอแชร์พื้นที่เขาได้หลายๆไร่บนดวงจันทร์ ถ้าเราจะสร้างโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นโรงงานอิเล็กทรอนิกส์อย่างนี้เป็นต้น เพราะตอนนี้เรามีขยะอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากที่ไม่สามารถสูญสลายได้ในในโลกมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นกัมมันตรังสี หรือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เขาก็จะพยายามทำให้มันเล็กลง แล้วก็ไปส่งแล้วทิ้งที่อวกาศกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของไดโนเสาร์ผมอธิบายไปแล้วนะครับ แล้วก็รองแหวงก็บอกว่าเราไม่มีเงินขนาดนั้น เราจะทำยังไง ผมก็อธิบายเพิ่มเติมว่า ผมจะมีเงินถ้าผมทำขุดคลองไทยเส้น เก้า เอ เพราะมันจะได้ปีละ สิบ ล้านล้าน แต่ในปีที่สี่นะ หลังจากขุดคลองไทยเสร็จ กับอีกอันหนึ่งก็คือขุดเจาะน้ำมันก๊าซธรรมชาติขายโดยที่ไม่แบ่งฮุนเซน เราก็จะทำได้ สองเรื่องนี้แหละเราจะเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจทันที ถ้าสองเรื่องนี้ทำได้เนี่ย ต่อให้ไปทะลุจักรวาลเนี่ยผมก็ทำได้
พี่ได้ทุกวันวิ่งทุกวันอยู่แล้ว
วันละร้อยถึงสองร้อยอยู่แล้ว เดี๋ยวเอาให้ครบเจ็ดสิบ
ที่เดิมครับกลางหน่อย
มือเดียวด้วยได้ไหมคะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เต้มองตรงนิดนึง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สิบ พอก่อน
อุ้ยไม่มีไม่มีเหงื่อสักหยดเลยพี่เต้เนาะ รอดเลยล่ะ
ฮะ
ไม่มีเหงื่อไม่มีเหงื่อ
อะไรนะ
เหงื่อทำไมไม่มีเหงื่อ
เขามองตรงว่ะ
ไอ้ที่ที่ยกเลิกการต่อยเนี่ยเพราะว่านโยบายมันผ่านแล้ว โดนค่าปรับ
แต่ถ้าไม่ต่อยเอาแน่
ถ้าไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านถ้าไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเนาะ ลูกผมโตแล้ว
เต้สิบห้าทีขอมองตรงด้วยนะพี่
เจ็ดแปดเก้าสิบฉับเจ๋งหมด วันแรกที่พี่อยู่ทำเนียบรัฐบาล พี่จะสั่งข้าราชการทั่วประเทศวิดพื้นทั้งหมด ทั้งหมดคนไหนวิทย์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฝึกวิทย์จนจนโอเค
มีคนถามไอ้เรื่องนโยบายรีแพ้หรือฝังมุกอะไรมันช่วย
ว่า เอ่อเป็นผู้หญิงคนใหม่ แล้วก็เหมือนผู้ชายได้เมียใหม่ ก็เป็นการส่งเสริมทำให้ครอบครัวไม่ทิ้งกัน แล้วก็มีลูกรอบที่สอง มีลูกรอบที่สองแต่หมายถึงว่าเมื่อเราออกกำลังกายแล้วรูปร่างเราดีขึ้นเราปรับปรุงสภาพช่วงล่างแล้วเนี่ย การจะมีเมียคนที่สองคนที่สามมันจะน้อยลง
ช่วยลดปัญหาตรงนี้ไปได้
ใช่ใช่